สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติคนคำนวณนะครับ คลิปนี้ มาสรุปผลงานประจำงวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับนะ นี่คือผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งนะครับ เมื่อวานเนาะนะครับ หลายๆท่านคงจะรู้แล้วแหละนะครับ ผมเอามาทวนซ้ำอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ สาม สี่ เจ็ด สอง ห้า แปด นี่คือรางวัลที่หนึ่งครับ นะ เลขหน้าสามตัวก็ ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก สอง นะครับ เลขท้ายสามตัวก็ สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ นะครับ ส่วนเลขท้ายสองตัวก็ แปด สาม นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ โชคดี กับการเสี่ยงโชคนะครับ ไม่ว่าจะตาม จากอาจารย์ท่านไหนสำนักไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วย ส่วนท่านใดที่ตามกิตติคนคำนวณแล้วโชคดีก็ขอแสดงความยินดี ส่วนท่านใดที่ตามกิตติคนคำนวณ แล้ว นะครับขาดทุน โชคไม่ดีก็ โอ้โหก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่า ทุกครั้งที่หวยไม่เข้านี่ ขนาดหวยเข้ายังมีคนไม่ถูกเลยนะครับ <laughs> เอาตรงๆเนาะ นี่ ก็ หลายๆท่านนะครับพ่อแม่พี่น้องสมาชิกหลายๆท่านก็มือหนักด้วยนะ ส่วนใหญ่ก็จะมือหนัก ส่วนตัวผมเองไม่เท่าไหร่หรอกเพราะผมซื้อเฉพาะลอตเตอรี่นะครับ ส่วนใต้ดินก็มีบ้างนะครับ ไม่เกินสองร้อย <laughs> เอาไว้ลุ้นเฉยๆ เล่นเฉพาะตัวที่ ที่ชอบเฉยๆนะครับ ก็เลยไม่ได้เจ็บหนัก แต่ก็ต้องขออภัยสมาชิกที่ตามแล้ว ไม่ได้สมปรารถนานะครับ ผมจะสรุปไปทีละสูตรเนาะนะครับ ทีละหัวข้อนะ แต่ผม ออกตัวเลยนะนะครับ ขอยอมรับตรงนี้เลย ที่ผมตกลงไว้เนาะ ก็คือถ้าจะสรุปว่าเข้าก็คือ ชุดที่ผมเอาง่ายๆชุดที่ผมขายเลขตัดน้อยตัวนั่นแหละ ผมเรียกว่าขายเลย ใช้คำว่าขายเลยแล้วกันนะครับ ต้องเข้าสองตัวกลับ ขึ้นนะครับสองตัวบนล่างกลับขึ้นนะถึงจะเรียกว่าเข้านะ ไอตัววิ่งบนวิ่งล่างเข้า ถือว่าไม่เข้านะครับสำหรับกิตติคนคำนวณนะนั่นคือ standard ของผมเนาะ นะครับงวดนี้ก็ถือว่าไม่เข้านะครับ งวดนี้ถือว่าไม่เข้า นะครับผมตรงไปตรงมา โอเค ไปสรุปผลงานกันเลยนะ นี่ <laughs> นะ ทำไมถึงถือว่าไม่เข้า อันนี้เราคุยกันแล้วนะครับ ไปดูชุดตัดน้อยตัวเนาะ นี่นะครับ เลขคาดการณ์ผมมีอยู่หกตัว เก้า สี่ สาม ศูนย์ ห้า หก มีเลขติดเด่นแค่สองตัวครับ สามกับห้า สามกับห้า แล้วก็ผมวางบนนี่สามกับห้าเลยนะครับ นะวางวิ่งบนสามกับห้านะเด่นห้ารองสาม สามก็มาล่างซะงั้นเนาะแปดสาม อือหือ เออน่าเสียดาย น่าเสียดายมากๆคือต้องทำตามสูตรเนาะทำตามสูตรที่ ทำตามทฤษฎี ที่เคยใช้มานะครับเพราะบางครั้งถ้าเราจะฝืน <laughs> มันก็ไป ไปตรงกับสูตรกับทฤษฎีที่เราวางไว้นะนี่ห้าสามห้ามาหลักสิบนะครับตามที่ผมพูดไว้นะ ถือว่าไม่เข้านะครับเข้าแค่เลขวิ่งตัวเดียวนี่ผมถือว่าไม่เข้า แต่ท่านใดท่านใดที่ชอบเลขวิ่งก็ขอแสดงความยินดีด้วยหลายๆท่านทักมาอยู่ได้เลขวิ่งอยู่นะครับ แต้มเดียวเนาะ โอเคมาสรุปสูตรอื่นบ้าง อันนี้ที่ผมแบ่งปันเผยแพร่แบ่งปันไปเนาะ วิ่งห้านะครับ ผมก็จะให้ เน้นตามนี้นะครับอันนี้ก็คือนำเลขวิ่งนี่ ก็จะมีห้าแปดอยู่เนาะ ห้าแปด แปดห้าก็คือนำไปรูดนั่นแหละ ก็เข้าอยู่นะ ส่วนใหญ่ก็ถือว่าเข้าแหละที่ผมพูดมาแต่ว่า ผมไม่นับว่าเข้าแล้วกัน นะครับ วิ่งห้า ส่วนอันนี้เลขคาดการณ์ มาแค่สามกับห้า สองตัว นะครับสามมาล่างห้ามาบนก็ ไม่มีอะไรจะพูดต่อนะครับถือว่าไม่เข้าชุดเต็ม เลขดับนะครับ ดับจริงนะครับ <laughs> สองเจ็ดแปดนี่โอ้โหถ้าวางห้าตรงนี้ก็เป็นสามตัวตรงเลยนะ สองห้าแปดนะครับ ก็ดับเฉพาะเลขเจ็ดนะครับ ข้างล่างหนึ่ง สอง เจ็ด แปดดับเฉพาะโอ้ แปดเด่นบนเด่นล่างเลยนะครับนะ ดับสามตัวนะข้างล่างนะครับ โอ้แต่แปดเด่นบนเด่นล่างเลย มาที่ปักหลักสองตัวบนนะครับปักหลักสองตัวบน มันออก ห้าแปดเนาะ ไม่มีเลขห้าเลขแปดนะครับ สูตรนี้ ผมยังเชื่อว่างวด ปักหลักสองตัวบนยี่สิบชุดนะครับก็เดือนกรกฎาคม เอาไปใช้ต่อในวันที่สิบหกนะครับผมยังเชื่อว่ามันยังสามารถใช้งานได้อยู่นะ ก็เป็นธรรมดาที่มันจะหลุดบ้างเข้าบ้าง แต่มาดูวันที่สิบหกผมจะนำเสนออีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ชุดเต็มนะครับผ่านไป อันนี้มาที่ชุดตารางเลขกำลังวันเนาะมันออกสองแปดห้านะสองแปดห้า ก็มีสมาชิกหลายๆท่านทักเข้ามาก็แสดงความยินดีด้วยนะครับนะ ก็มีหลายท่านอย่างที่ผมบอกไว้แหละที่ผมจำเป็นต้องไม่ใช่จำเป็นหรอกที่ผมต้อง นำเสนอเลขคาดการณ์หกตัวเนี่ย มีสองแบบก็คือตารางเลขกำลังวันกับชุด ชุดเต็มที่ผมใช้สูตรหลักของผมอะเนาะ วิธีการคาดการณ์หลักของผมเนาะเรียกว่าสูตรไม่ได้สูตรนี้มันคือต้อง เป๊ะเป๊ะเป๊ะอันนี้เราสามารถเปลี่ยนได้ <laughs> ตามอำเภอใจเขาเรียกว่าการคาดการณ์ทฤษฎีแล้วกัน นะครับตารางเลขกำลังวันนี่ นี่เข้าตัวโต๊ด คืออย่างที่ผมบอกไว้เมื่อวานนะชุด คุยกันก่อนหวยออกเมื่อวานเนี่ยไลฟ์สดนะครับ มัน มันไม่มาแค่งวดวันที่สิบหกแค่งวดเดียวเนาะก่อนหน้านั้นมันก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆมางวดเว้นงวดหรือส่วนใหญ่ก็จะมาติดต่อกันนะสามงวดสี่งวดครับตารางเลขกำลังวัน แล้วงวดนี้ก็มามีแค่งวดที่แล้วนะครับวันที่สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมาที่ไม่เข้า งวดวันที่หนึ่งก็เข้าอยู่นะหนึ่งมิถุนาก็เข้าแล้วก็มาเข้าอีกงวดนี้ ขาดแค่เลขสามตัวเดียวนะถ้าเลขสามตัวเดียวก็มาทั้งบนทั้งล่างนะครับนี่ห้าแปดนะครับเหลือแปดสามตัวเดียวอะ รางวัลที่หนึ่งเนาะรางวัลที่หนึ่ง สามสี่เจ็ด สองห้าแปด ถือว่าโอเคครับตารางเลขกำลังวัน ท่านใดจะตามต่อก็ รอดูคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ตารางเลขกำลังวันเช่นกันผมตัดสินใจในการเลือกใช้ตารางรวมถูกนะครับ สอง ตารางข้างขึ้นก็มีแปดห้าอยู่นะแต่ไม่มีสองเนี่ยนะครับอันนี้มีครบเลย สอง ห้า แปดนะครับ ผมเปิดผ้าม่านเนาะแดดเดี๋ยวก็ แดดเดี๋ยวก็บดนะครับ บดเป็นภาษาอีสานแดดบดหมายถึง <laughs> หมายถึงเออมันฟ้าครึ้มอะเนาะฟ้ามันเริ่มก้อนเมฆมาบังแสงอาทิตย์เนาะนี่แดด แดดจ้าแล้วนะครับผมเปิดผ้าม่านไว้ แดดบดว่าสันวะ นี่นะครับอันนี้ก็เข้าเนาะ ชุดเลขสองตัวล่างคงที่ แปดสามครับ ดันมีห้าแปดมาด้วยนะ สามสิบชุดเนี่ยวางแค่ล่างอย่างเดียวนะครับ วางแค่ล่างอย่างเดียว สามสิบชุดกำไรไหมเอาแค่ชุดนี้ไปเล่นนะครับนะ กำไรครับ กำไรมากโขด้วย สมมุติว่าสามสิบชุดก็สามสิบบาทเนาะ ลบเท่าไหร่สามสิบโอ้ก็ได้กำไรเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ลงทุนไป นะครับ แต่ถ้าใครเอ่อจะพัดจะผูฟุกฟุกพูดง่ายๆ ทั้งๆที่บอกว่าสองตัวชุดสองตัวล่างปักหลักสองตัวล่างเนาะ ก็วางบนด้วยเป็นหกสิบชุด ก็กำไรเพิ่มมาอีกนะครับ ห้าแปด เลขหกกับเลขสี่ไม่มาเลยนะครับนะหกกับสี่ เออไปดู นี่ไง เอ่อมีคลิปหนึ่งเนาะคลิปเอ่อหวยเดือนกรกฎาคมเนาะ หรือหวยวันพุธเนาะ หวยเดือนกรกฎาคมนั่นแหละนะครับ หลักสิบมันจะเป็น เลขสี่เลขหกเลขสองเลขศูนย์นะครับนี่เปลี่ยนเลยนะเป็นเลขห้าแล้วนะสองมาอยู่หลักร้อยแล้ว กลายเป็นเลขคี่เลยนะส่วนใหญ่จะเป็นเลขคู่นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู อันนี้ผมจดไว้ ผมไม่ได้นำเสนอตัวเลขเลยนะครับ อันนี้หวยวันพุธเนาะ นี่พูดล่าสุดเนาะ แต่มันมาออกเดือนพฤษภาคมสิบหกพฤษภาคมเนาะหนึ่ง เมษาหกสามเนาะ เก้าห้า ก็ยังมีเลขห้ากับเลขสองติดเด่นในงวดนี้อยู่นะ เนี่ยอย่างงวดนี้ก็ส่งเลขห้ามา ส่งเลขห้ามานะครับมันก็จะมีเลขจากงวดก่อนหน้านะครับนี่คือหวยวันพุธ อันนี้คือหวยวันที่หนึ่ง กรกฎาคมนะครับ โหแปดเนาะปีที่แล้วแปด แปดหก ปีนี้แปดสามกับแปดกับห้าแปด เออ อือหืออันนี้หนึ่ง กรกฎาคมหกหนึ่งเนาะ ห้าแปดสามนะครับเว้นปีเดียวคือแปดหก มารอดูปีหน้าวันที่หนึ่งกรกฎาคมปีหกสี่นะครับมันจะเป็นแปดอีกไหม <laughs> นะมารอดูแล้วกันเดี๋ยวผมจะเขียนคอมเมนต์ไว้ เออ เออ แปดสามนะ อันนี้วันที่หนึ่งเนาะ ทับเจ็ดทับหกสามนะ แปดหลักสิบ แปดหลักสิบล่างโอ้โห ผมว่าปีหน้าแปดหกแน่นอนเลย <laughs> นะนี่ เออ วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับเนี่ย ตั้งแต่ปีห้าแปดเนาะหกเว้นเป็นสามแล้วก็เป็นหกเว้นเป็นสามแล้วก็เป็นหกแล้วก็เป็นสาม หลักหน่วยด้วยนะ หน่วยล่าง หกกับสามอย่างเดียวเลย <laughs> ตั้งแต่ปีห้าแปดจนถึงปีหกสามเลยนะครับหนึ่งกรกฎาคม เออ ก่อนหน้านี้หนึ่งศูนย์หนึ่งแล้วเว้นเก้าเนาะ เออมันมีรูปแบบของมันอยู่นะ หกสามหกสามหกสาม นะแสดงว่าปีหกสี่นี่ต้อง ต้องเป็นหกแน่นอนเลย หนึ่งทับเจ็ดทับหกสี่ นะรอดู หกหรือเปล่านะครับ โอ้โห มา อันนี้ที่เข้าติดต่อกันมา ตั้งแต่ตั้งแต่ไหนนะเอานับแค่หนึ่งมิถุนากับสิบหกมิถุนาแล้วกันนะครับเลขออกบ่อยเนาะประจำวันนั้นวันนี้เนาะวันจันทร์วันอังคารวันพุธเนาะ งวดนี้ไม่มีเข้าครับ <laughs> สองแปดห้าเนาะสองห้าแปด สองห้าแปด ไม่มีเลยนะครับข้างล่างก็แปดสามเนาะ ก็มีแปดสองเนี่ยนะครับแต่มันไม่เข้าไม่ใช่นะ ก็มีตัวกลับอยู่นะแปดห้าแต่ว่าถือว่าไม่เข้านะครับถ้าเลขออกบ่อยเนี่ยก็ต้องตรงๆเลยถึงจะถือว่าเข้านะครับผม ท่านใดที่เป็นคอหวยนะครับจดไว้เลย เดี๋ยวเดือนหน้าเอาไม่ใช่ปีหน้านะครับ วันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสี่ จะเป็นหกไหม นะครับถ้าผมยัง ยังทำคลิป นะครับถ้าผมยังไม่เสียหลักไปก่อน <laughs> ยังทำคลิปยังเป็นอาจารย์ใบ้หวยโดย โดยอะไรล่ะโดยตกกระไดพลอยโจรอยู่เนี่ย เราจะมาลุ้นด้วยกันนะครับวันที่หนึ่งกรกฎาคมสมุดเล่มนี้จะไม่ไปไหนเราจะมาเปิดดูอีกทีหนึ่ง ปีหน้า นะครับผม ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีนะครับหลายๆท่านโชคดีนะจากการดูคลิปของกิตติคนคำนวณนะครับ อย่างที่บอกไว้นะครับ บ่อยครั้ง ที่ สูตรมันเข้านะครับที่การคาดการณ์ของผมมันเข้าเนาะแล้วก็มีบ่อยครั้งที่การคาดการณ์ของผมไม่ตรงกับผลหวยผลสลาก ก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับทุกท่านด้วย รู้สึกไม่ดีทุกครั้งนะครับอันนี้ผมพูดตรงๆนะไม่ได้ดราม่าไม่ได้ละคร <laughs> ไม่ได้แสดง ละครนะครับผมรู้สึกไม่ดีจริงๆเพราะว่า ทุกครั้งนั่นแหละผมทำมาตั้งแต่ปีถ้าจำไม่ผิดน่าจะปีสองพันสิบสามทำหวยมา ตอนที่ผ่านมาแรกแล้วหวยมันไม่เข้าอ่ะเลขที่เราคาดการณ์มันไม่เข้านะ ผม ผมเนี่ย เว้นไปเลยนะไม่ทำไปเลยสองงวดสามงวดนะครับ ไม่คำนวณเลยนะครับแต่พอหลังๆมาเออ พอเราโตขึ้นพอเรามี <laughs> มีความคิดมากขึ้นก็เออเพราะว่ามันไม่มีใครรู้ว่าหวยออกตัวไหนคนที่เขาอยากดูข้อมูลเราอยู่ก็มีนะครับ ขนาดคนที่เขาตามเราแล้วไม่เข้าแล้วขาดทุน แล้วเขายังให้กำลังใจเราเลยนะครับ ก็เลยทำหลังๆมานี่ก็เลยเออ คนที่เขาลงทุนเขาเตรียมใจไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ตัวเราเองนะครับเป็นคนหาข้อมูล เป็นคนนำเสนอข้อมูล ก็ต้องยอมรับมันให้ได้ แต่หลายๆท่าน หมดไม่ใช่น้อยนะครับนะ หลายๆท่านเล่าให้ฟังแต่ว่าตอนที่ได้ก็ได้ไม่ใช่น้อยเช่นกัน นะครับเพราะฉะนั้นมันก็หยวนๆกันอันนี้เป็นการให้กำลังใจ กันมาผ่านทางไลน์เนาะ นะครับ ตอนได้ก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับตอนหมดก็หมดเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็มันไม่ได้ไม่เสียเนาะ นะครับ ผมเสียไหมผมก็เสียเหมือนกัน <laughs> เสียกำลังใจเหมือนกันบางครั้งที่ ที่มันไม่เข้าเลยนะครับแต่ในงวดนี้ก็ถือว่าผมยังพอที่จะหาเรื่องคุยต่ออยู่นะเพราะว่าตารางเลขกำลังวันก็เข้า นะในหัวข้อหนึ่งนะครับเลขวิ่งบนก็เข้าหลังจากที่วิ่งบนผมไม่เข้ามาสองงวด นะครับแต่ก็เข้าสามตัวโต๊ดนะเนาะ <laughs> แล้วก็ ไอตัวนี้ก็พอให้ได้กู้หน้าต่อนะครับ แปดสามกับห้าแปดอันนี้เป็นปักหลักล่างเนาะเดือนกรกฎาคมอันนี้ยังจะใช้งานต่อนะครับในเดือนหน้าไม่ใช่ในงวดหน้านะครับ เพราะฉะนั้นมาติดตามกันต่ออีกทีนึงนะครับ ทุกครั้ง ก่อนหวยออกเราจะมาเจอกันโค้งสุดท้ายเนาะคุยกันก่อนหวยออก ในช่วงท้ายๆก่อนหวยออกเนี่ย นะครับมันก็จะมีพลังงานอะไรบางอย่าง คำพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้สมาชิกโชคดีก็รอฟังนะครับในวันหวยออกนะครับนะวันที่สิบหก กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามก็มาเจอกัน โค้งสุดท้ายคุยกันก่อนหวยออกนะครับ แต่ก่อนจะถึงคลิปนั้นนะครับก่อนจะถึงวันหวยออกผมก็จะปล่อยคลิปอื่นเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ในแต่ละงวดจะมีคลิป เกี่ยวกับวิธีการคำนวณไม่ใช่สิผมไม่ปล่อยคลิปการคำนวณแล้ว <laughs> จะมีคลิปเกี่ยวกับการ ตัวเลขคาดการณ์ในแต่ละวิธีการ มาแบ่งปัน ทุกๆท่านทุกๆคนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะให้ได้จด ให้ได้นำไปเป็นแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่นะครับ แล้วก็ พอถึงใกล้วันหวยออกก็จะมีการสรุป ในแนวทางนะครับมันก็จะมีหลายคลิปเพราะฉะนั้นหลายๆคลิปที่นำเสนอ ข้อมูลก็จะแตกต่างไป แตกต่างกันออกไปคลิปแรก เลข ตัวหนึ่งอาจจะบอกว่าเป็นเด่นพอคลิปสรุปอาจจะกลายเป็นดับ นะครับอีกตัวหนึ่งอาจคลิปแรกๆอาจจะเป็นดับคลิปต่อมาอาจจะเป็นเด่นพอสรุป ก็เป็นดับเฉยอะไรพวกนี้นะครับนะ มันจะมีหลายขั้นตอนในการวิเคราะห์ตัวเลขของผม นะครับผม เจอกันคลิปถัดไปนะครับ คลิปแรกที่ผมจะลงก็คือเลขออกบ่อยนะครับวัน ผมยังไม่ดูปฏิทินเลยนะครับเลขออกบ่อยแล้วก็ตารางเลขกำลังวันนะครับผมเจอกัน หวังว่าจะได้รับการต้อนรับตอบรับที่ดีจากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ